วันที่ 11 เมษายน 2555 พันตำรวจเอกศักดิ์สิทธิ์นราพิสุทธิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองพิจิตรได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองพิจิตรทำการตั้งจุดตรวจจุดสกัดเข้มงวดวินัยจราจรตามมาตรการความปลอดภัยในการเดินทางท่องเที่ยวและกลับภูมิลำเนาอย่างปลอดภัยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยได้บังคับใช้มาตรการ 3 ม 2 ขและ 1 ลแก่ผู้ขับขี่ยานพาหนะทุกประเภทโดยจากการเข้มงวดในการกวดขันวินัยจราจรดังกล่าวพบว่าผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์มากกว่า 60% ในเขตเมืองพิจิตรไม่สวมหมวกนิรภัยทั้งผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายซึ่งได้ทำการจับกุมเปรียบเทียบปรับและว่ากล่าวตักเตือนจำนวนวันละมากกว่า 100 คัน นอกจากนี้ยังพบว่าผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์และรถยนต์ยังมีผู้ฝ่าฝืนใช้ความเร็วสูงมากกว่ากฎหมายกำหนดโดยเฉพาะในย่านชุมชนเมืองซึ่งจำกัดความเร็วไม่เกิน 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อย่างไรก็ตามในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ทางตำรวจภูธรเมืองพิจิตรจะทำการเข้มงวดตามมาตรการความปลอดภัยทางถนนอย่างต่อเนื่องทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุซึ่งนำมาทั้งความสูญเสียชีวิตและทรัพย์สินอีกด้วย ขวัญมงคลเทพนาคินถ่ายภาพ ข่าวคณกิจมัชฌิมา Phichit Live News รายงาน